ช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปแลกการทดสอบแผนป้องกันแล้วก็ระงับอัคคีภัยภายในสำนักงานนะต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็คนที่ว่าทำงานในสถานที่ต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องรู้นะคะ
ใช่ อืม ค่ะ
ซึ่งทางศูนย์ป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยเขต12สงขลาค่ะก็ได้ทดสอบแผนป้องกันแล้วก็ระงับอัคคีภัยภายในสำนักงานนะคะเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวในการป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงจากเหตุอัคคีภัยค่ะ ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12สงขลาตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายประพันธ์ขันประเสงผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12สงขลาก็ได้เป็นประธานประชุมและก็ทดสอบแผนป้องกันและก็ระงับอัคคีภัยภายในสำนักงานประจำปี 2567 ค่ะเพื่อจะได้เป็นการทบทวนแล้วก็ปรับปรุงแผนพร้อมจัดให้มีการฝึกทดสอบเป็นการเตรียมความพร้อมในทางอุปกรณ์และก็บุคลากรเพื่อให้การป้องกันภัยเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
โดยกิจกรรมนะคะก็ประกอบไปด้วยการทดสอบแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยภายในสำนักงานของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 12 สงขลาในรูปแบบการฝึกบนโต๊ะการจำลองแผนโดยเหตุการณ์สมมุตินะคะก็คือเขาสมมุติว่าเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรจนเกิดเพลิงไหม้
ค่ะ
มีกลุ่มควันจำนวนมากผู้เห็นเหตุการณ์ก็ได้ใช้ทั้งดับเพลิงควบคุมเพลิงในเบื้องต้นก่อนจะกดสัญญาณเตือนภัยและก็โทรแจ้งผู้บัญชาการเหตุการณ์ให้ทราบและก็สั่งการให้เตรียมพร้อมอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่เกิดเหตุไปยังจุดรวมพลพร้อมกับตรวจสอบรายชื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าปลอดภัยหรือไม่ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครติดอยู่ภายในสำนักงานและก็ได้โทรศัพท์แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำรถบรรทุกน้ำข้าวมาช่วยดับไฟค่ะ
นี่อย่างที่เราเห็นบรรยากาศอยู่เลยนะนี่อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นการซ้อมเท่านั้นนะน้องด้า
ใช่เป็นเหตุการณ์สมมุติที่น้องด้าบอกอีกเดียวเนี่ยก็คือเขาสมมุติว่ามันเกิดเหตุในสำนักงานนั่นแหละนะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้มีการลำดับว่าจะต้องทำปันพือ
ถูกต้อง ใช่ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์จริงนะคะซึ่งผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต12สงขลาค่ะก็ได้บอกว่าการทดสอบแผนป้องกันแล้วก็ระงับอัคคีภัยในหนนี้ค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรของหน่วยงานแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะเพื่อให้การปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปอย่างมีระบบและการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ให้ถูกต้อง ค่ะ
ก็เป็นอยู่ในสังกัดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับ ยึดถือตามมาตรการ ความปลอดภัยสูงสุดก็ได้จัดทำแผน ป้องกันและระงับอัคคีภัยนะครับในสถานประกอบการก็คือในศูนย์ปภ.เขต 12 ให้บุคลากรของหน่วยงานเนี่ยได้รับทราบนะครับได้รับทราบว่า แผนเรามีข้อมูลละเอียดอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็เอาแผนเนี่ยมาฝึก นี่ก็คือฝึก tabletop คือฝึกบัญชาการภายในสำนักงานมีการฝึกไปถึงขั้น drill หมายถึงว่ามีการสมมติฐานว่า ถ้าเกิดเพลิงไหม้นะครับในอาคารสำนักงานซึ่งมีบุคลากรหลายคนเมื่อเกิดเพลิงไหม้แล้วเนี่ยจะมีกระบวนการดำเนินการอย่างไรตั้งแต่ หัวหน้าทีมที่จะนำเป็นอพยพหรือมีผู้บาดเจ็บ ถ้าผู้บาดเจ็บจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับเรื่องนี้อยู่ในแผนที่เราวางแผนไว้หมดแล้วถ้าบุคลากรของเราไม่รอบรู้ไม่เก่งจริงนะครับจะไปเป็นฝึกให้กับพี่น้องที่อยู่ข้างนอกได้อย่างไรเมื่อทุกคนเรียนรู้แล้วก็ เราก็มี ครูฝึกที่ไปฝึกให้หน่วยงานราชการต่างๆหรือเอกชนนะครับ
นี่อย่างที่ผอ.บอกนะถ้าหากว่าคนในที่ทำงานเนี่ยไม่รู้วิธีการปฏิบัติตนเนี่ยเลยยิ่งไปช่วยเหลือคนอื่นได้เป็นหรือ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเพราะฉะนั้นนะคะการได้ฝึกซ้อมไว้แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นการคุ้นเคย
ถูกต้อง เตรียมความพร้อมใช่ไหม
คุ้นเคยไว้ก่อนเตรียมความพร้อมไว้ก่อนแล้วก็จะได้รู้ว่าลำดับแรกต้องทำอะไรนะคะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองค่ะอืม
ถูกต้องแล้วก็รวมถึงทรัพย์สินนะที่อยู่ภายในสำนักงานนั่นเองค่ะ
ใช่